นี่มาดูทางด้านของกรมศุลกากรกันบ้างค่ะคุณผู้ชม กรมศุลกากรตอนนี้เนี่ยเขาก้าวสู่สังคมไร้เงิน 100% แล้วนะคะ ด้วยบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์จะเริ่มใช้ตั้งแต่ 21 กันยายนเพื่อลดความเสี่ยงโควิดค่ะ นายพัชระอนันตศิลป์อธิบดีกรมศุลกากรบอกว่าโครงการพัฒนาระบบชำระค่าภาษีอากรด้วยบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์สามารถชำระเงินภาษีอากรด้วยบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยตนเองตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องเดินทางมายังกรมศุลกากร ซึ่งจะทำให้การดำเนินธุรกิจสะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังเป็นการสนองนโยบาย National e-Payment ของรัฐบาลด้วย โดยจะเริ่มใช้ตั้งแต่ 21 กันยายนเป็นต้นไป อธิบดีกรมศุลกากรบอกว่าที่ผ่านมากรมศุลกากรมีช่องทางการชำระเงินด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้ว 2 ช่องทาง คือ 1 นะคะ การชำระเงินโดยวิธีตัดบัญชีธนาคารหรือว่า e-payment 2 ก็คือการชำระเงินโดยผ่านช่องทางการให้บริการของธนาคาร ตัวแทนรับชำระเงินก็คือ Bill Payment และครั้งล่าสุดนี้ก็คือบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ก็จะครบกระบวนการการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ของกรมศุลกากรเป็น 100% ค่ะ ซึ่งจะช่วยลดการเดินทาง ลดการสัมผัส ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19